มื้อที่สามของการมาฮอดเมืองไทยจ้ะ เอาบรรยากาศเช้าๆมาให้เบิ่งกัน หมู่บ้านข้อยเงียบดีดี โดยเฉพาะซอยที่ข้อยอยู่นี่เงียบดีเป็นตาหน่าย ดีญ้อนหยังบ่มีคนอยู่จ้ะ เขาเจ้าซื้อบ้านถิ้มไว้แล้วก็พากันไปอยู่ทางอื่น ส่วนมากก็สิประกาศขายซะส่วนหลาย เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้อยู่นี่เนาะ ซื้อไว้แล้วก็ไปทำการทำงานทางอื่นพู้นจ้ะ บ้านก็เป็นบ้านหลังน้อยๆดอกมันเนื้อที่ห้าสิบสี่ตารางวา สองห้องนอนสองห้องน้ำ บ้านบ่มีคนอยู่ก็เก่าก็โทรมพี่น้องเอ้ย สีก็หลุดร่อนลงเบิดล่ะ กลับมาจักสิเฮ็ดหยังต่อหยังแหน่ จักสิซ่อมสิแซมหยังแหน่ มีแต่แนวร้างๆจ้ะ เช้าๆอากาศดีจ้ะ ลมเย็นวอยๆ เบิ่งข้อยสิพาย่างเบิ่ง อั่นพู้น บ้านเพื่อนบ้านเพิ่นมีแต่ผู้หลังใหญ่ๆจ้ะ แต่ว่าบ้านข้อยหลังน้อยเด้อ
อันนี้เป็นต้นบักกูดจ้ะ บักกูด ปลูกแต่หลายปีพู้นมันเป็นอั่นกิ่งชำมัน เขาเจ้า อั่น ชำกิ่งมันมาขายเนาะ เอามาปลูก ปลูกในบ้านนี่ล่ะจ้ะ นี่ ได้กินเบิดหมู่บ้านเพิ่นพากันมาเก็บ เก็บใบเก็บหน่วยมันไปกิน แบ่งปันกันกินจ้ะ นี่บรรยากาศข้างบ้าน แต่ก่อนข้อยเล่น ข้อยเล่นอันนี้ ข้อยเล่นอั่นบอนสีเนาะ สมัยแต่ก่อนตั้งแต่สมัยข้อยเฮ็ดงานพู้นจ้ะ ข้อยเลี้ยงบักหลายหนึ่งเดะพี่น้องจ๋า แต่กี้ข้อยเป็นบ้า ข้อยซื้อ ข้อยซื้อของหมู่นี้น่ะเบิดเงินหลายเติบอยู่เดะ แต่ก่อนนี่ข้อยบ้าเล่น บ้าเล่นบอนสี นี่มันก็งามงามเด้อหมู่เจ้าว่าสิบ่ให้ข้อยหลงใหลจั่งใด งามกะด้อ แต่ว่าช่วงนี้มันก็คือว่าล่ะเนาะ ข้อยปล่อยถิ้มไว้มันบ่มีคนดูแลจ้ะ เนี่ย ข้อยเบิดเงินกับของหมู่นี้นี่บ่น้อยจ้ะ สมัยแต่ก่อนข้อยมีเป็นโรงเรือนพู้น ข้อยเฮ็ดเป็นโรงเรือนไว้หน้าบ้าน บัดนี้คนบ่อยู่เนาะ ข้อยปะปล่อยถิ้มไว้ เก็บให้หมู่เพิ่นแหน่ นี่ล่ะจ้ะบ้านหลังน้อยน้อย ลมเย็นดีดีมื้อนี้ แค่ไว้ท่านั่งกินตำบักหุ่ง แล้วข้อยสิพาหมู่เจ้าทัวร์บ้านข้อย พื้นที่ก็บ่หลายดอกจ้ะนี่ อันนี้ก็เพิ่งเทปูน แต่ก่อนนี่ข้อยมักเป็นคนมักปลูกผัก ข้อยก็สิปลูกผักข้างบ้าน บัดนี้พอคนบ่อยู่หญ้าขึ้นจ้ะ มาบัดใดข้อยก็เมื่อย ข้อยก็เลย อั่น เทปูนซะให้มันแล้ว อันนี้เป็นห้องครัวจ้ะ ห้องครัวต่อออกมา ต่อออกมาหลังบ้านดอกห้องครัวตัวนี้ นี่เครื่องซักผ้าข้อยให้เขามายกไปซ่อมเมื่อวานนี่ มาเฮ็ดข้างนอก มันจั่งโล่งดี ข้างหลังนี่ก็เป็นอัน นี่เจ้าเบิ่งติล่ะ จากเล่นบอนสีมาข้อยก็สิมาเป็นบ้าอั่น ปลูกผักใส่กล่องโฟมนี่ อุปกรณ์ปลูกผักข้อย มีเบิดซุอย่างเอาโลด ถ้วยปลูกถ้วยหยังมีเบิด นี่สั่งมานี่บ่น้อยเดะ ข้อยเบิดไปกับของหมู่นี้ก็บ่น้อยจ้ะ อุปกรณ์ปลูกข้อยพู้น ถ้วยปลูกข้อยมีเบิดซุอย่างจ้ะ ข้อยมาเป็นบ้าอยู่ช่วงหนึ่ง ก็เลยสิมีตั้งแต่ของฮ้างๆดอกเรือนข้อยน่ะ นี่ อันทำความสะอาดพื้นนั่นล่ะจ้ะ เช็ดถูเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอุปกรณ์ทำครัวบ่ทันได้ซื้อใส่อยู่ อุปกรณ์ทำทำอาหาร กับนี่ก็สิเป็นประตูครัวทางหลังบ้านเนาะ เข้ามาในบ้าน เข้ามาจากทางหลังบ้านจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวของเครื่องใช้ก็ยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางอยู่จ้ะ อยู่กันแบบง่ายๆบ่ได้มีความหรูหราอิหยังดอก นี่อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่กี้แต่กี้ข้อยเฮ็ดครัวอยู่นี่เนาะ บัดนี้มันเหม็นกลิ่นเฮ็ดกับข้าวมันพื้นก็เหนียวจ้ะ ข้อยก็เลยไปต่อครัวออกไปทางหลังพู้นล่ะ ที่พาหมู่เจ้าไปเบิ่งอะ ไปต่อออกไปข้างหลังพู้น ไปเฮ็ดอยู่ข้างหลังพู้นจ้ะ ก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะจ้ะ ห้องบ้านหลังนี้มีอั่นสองห้องนอนสองห้องน้ำเนาะ นี่ห้องนอนหนึ่ง บ่ได้มีความหรูหราอิหยังดอก เออ อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ห้องนอนหนึ่ง นี่ห้องน้ำหนึ่ง นี่ห้องนอนสอง นี่ แล้วก็อีกห้องน้ำหนึ่งอยู่ในโตในโตห้องนอนนี่จ้ะ มีสองห้องนอนสองห้องน้ำ แล้วก็สิเป็นห้องโถง เออ ก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะจ้ะ โทรทัศน์ก็ฮ้างๆสมัยแต่โบราณพู้น บ่ได้เบิ่งจักเที่ยดอก แต่ว่าหั้นบ่ได้ยกไปถิ้มมันหนัก ยกบ่ไหวจ้ะ สภาพบ้านก็สิมีอยู่ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า หลังน้อยๆ นกน้อยทำรังแต่พอตัวเนาะ ว่าแต่บ่เป็นหนี้เป็นสินเพิ่นก็พอแล้วล่ะ นี่ เปิดออกมานี่ก็สิเป็นประตูหน้าบ้าน ก็สิมาพ้ออีพ่อใหญ่เด้อบาดนี้ นั่น นั่งโจโคอยู่น่ะ พู้น นี่ล่ะจ้ะบรรยากาศบ้านข้อย แล้วมื้อเช้าก็กินง่ายๆ ข้อยไปตลาดมาพี่น้องหมู่เจ้าเห็นบ่ ข้อยไปออนซอน <laughs> ข้อยไปได้หมูปิ้งเพิ่นในราคาห้าบาท ไม้ละห้าบาท ป๊าด ซุมื้อนี้ยังมีอยู่เนาะห้าบาทเบิ่งแหน่ พู้นน่ะบ่น้อยเดะห้าบาท เออ ข้าวเหนียวเพิ่นก็อั่นห่อละห้าบาทเบิ่งแหน่ บ้านข้อยอยู่อั่นอำเภอบ้านฉางเนาะ จังหวัดระยอง ยังมีอยู่เดะห้าบาทหมู่เจ้า เออ ข้อยก็ไปได้ตับไก่มาข้อยก็ซิมเบิ่งแล้วล่ะจักหน่อยแล้ว ปิ้งตับไก่นี่สิบบาท แต่ว่าหมูปิ้งน่ะห้าบาท โอ้ย ข้อยน่ะคิดอยากตั้งแต่อยู่นอร์เวย์พู้นเนาะ ข้อยว่ามึงเด้อกลับไปนี่สิกินข้าวเหนียวหมูปิ้งว่าซั้น บัดนี้ก็เลยไปจัดมาซะ จักไม้หกไม้เจ็ดไม้แปดไม้ผู้เดียว อืม พ่อใหญ่เลาบ่กินนำข้อยดอก ของหมู่นี้นะ มึงติล่ะไปได้ข้าวโพดมาอีกน่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียว เขาเอิ้นข้าวโพดข้าวเหนียวเดะเนาะนี่นี่ นี่ ฝักละสิบบาทพี่น้อง <laughs> ข้อยเป็นคนมักกินข้าวโพดเนาะ นั่นน่ะ สิบบาท อุ้ย ฝักบักใหญ่หนึ่งสิบบาท มึงเนี่ย ช่วงนี้ข้อยก็ทำความสะอาดบ้านวนไปจ้ะ อันใดซ่อมอันใดพังก็ อันใดอันพังก็ซ่อมก็แซมไปจ้ะ นี่ล่ะบ้านบ่มีคนอยู่เนาะก็สิทรุดสิโทรมไปจั่งซี้ กลับมายามใดก็อั่น มาดูแลมาทำความสะอาด แล้วก็มาอยู่คราวเดียวก็ก็ว่ากลับจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า เออ มันบ่มีคนอยู่เนาะ เป็นหยังข้อยคือได้มาอยู่นี่ว่าติข้อยนั่นเป็นคนอุบลเด้อ แม่แม่ข้อยอยู่อุบลจ้ะ แม่ข้อยอยู่อุบลกับน้องชาย เอื้อยข้อยนั่นอยู่สมุทรปราการ ข้อยมีพี่น้องอยู่สามคน ข้อยเป็นคนกลางจ้ะ ข้อยข้อยได้มาอยู่นี่ญ้อนว่าแต่กี้ข้อยเฮ็ดงานเนาะ ข้อยเฮ็ดงาน ข้อยก็เลยมาซื้อบ้านอยู่นี่ตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ก่อนพ้อพ่อใหญ่พู้นบ้านหลังนี้สิบสี่ปีแล้วจ้ะ ซื้อแต่ก่อนพ้อพ่อใหญ่พู้นแต่ก่อนข้อยก็อยู่กับแม่ข้อย พอข้อยไปอยู่นำพ่อใหญ่แล้วแม่ข้อยก็เลยกลับไปอยู่อุบลกับลูกชายกับน้องชายข้อย มาพี่น้องจ๋ากินข้าวเช้า <laughs> แจ่วก็บ่มีดอกข้อยไปเบิ่งแล้วเพิ่นบ่มีแจ่วขาย อืม กินง่ายง่าย ยามมื้อแลงจั่งออกไปหากินข้างนอก ตอนนี้มอไซค์ข้อยใช้ได้แล้ว ข้อยมีรถเลาะแล้ว แต่ว่ารถยนต์ข้อยน่ะต้องหา อั่น คนมาจ้ำแบต สตาร์ทบ่ติด มื้อวานหมู่ก็โทรมาว่าฮอดเมืองไทยแล้วไปคือบ่เห็นมาหาเพิ่นว่า โอ๊ยไปบ่ทันฮอดซั้นดอก คายากอยู่ ยากทำความสะอาดบ้านนี่ก็ยังยังดีเดะข้อยกลับมาเนี่ยข้อยได้เข้าบ้านนอนโลด ซุปีกลับมานั่นมากวาดมาทำความสะอาด กว่าสิได้นอนเบิดมื้อก็บ่แล้ว แต่ว่าก็เฮ็ดพอได้นอน แต่ว่าปีนี้น่ะข้อยให้ อั่น พี่เพิ่นมาทำความสะอาดให้พี่คนรู้จักกันเนาะเพิ่นรับจ้างเป็นแม่บ้าน ให้เพิ่นมาทำความสะอาดให้ก่อนข้อยสิมาอาทิตย์หนึ่ง เพิ่นก็มาปัดกวาดเช็ดถูนี่ล่ะในบ้านนี่ข้างนอกก็ฉีดน้ำล้างฝุ่นล้างหยังแหน่หน่อยหนึ่งเท่านั้นล่ะก็ยังดีอยู่จ้ะเพราะว่าเรากลับมานี่เดินทางก็เมื่อยแล้วเนาะพี่น้อง สั่วสิฟื้นสองมื้อสามมื้อพู้นน่ะจั่งสิฟื้น นี่ถามว่านอนเข้าที่เข้าทางแล้วไปก็ยังบ่ทันเต็มที่อยู่ ลางเทื่อก็ตื่นขึ้นมาดึกดึกก็คิดว่ามันเช้าแล้วเนาะเพราะว่าเวลามันเปลี่ยนเนาะเวลามันต่างกัน อืมเมื่อคืนพ่อใหญ่ตื่นขึ้นมาตีสองเพิ่นว่ามันมันเช้าแล้วเพิ่นสิมาชงกาแฟว่าซั้นว่า เบิ่งนาฬิกาว่าตีสองว่าซั้นกลับไปนอนอีก อืมก็แซ่บตั่วพี่น้องจ๋าอืมกินข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะกินกับอั่นปิ้งตับไก่ข้อยมักกินจั่งซี้จ้ะมักกินจั่งซี้แต่ถ้ามีแจ่วนี่สิแซ่บกว่านี้ อืม หมูปิ้งห้าบาท อืม ซิมเบิ่งกันดู อืมข้าวหมักนุ่มดีจ้ะ ป่นมันจักหน่อย แซ่บ อยู่ง่ายๆ เฒ่าสองเฒ่า มาเฮ็ดธุระจ้ะพี่น้องจ้า ข้อยก็มีเวลาเดือนหนึ่งเนาะอยู่นี่ เฮ็ดธุระแล้วก็สิกลับไปนอร์เวย์อีก ตลาดกับบ้านนี่ก็บ่ไกลกันดอก ถ้าแม่นย่างไปก็ย่างส่ำข้อยย่างเนาะ ข้อยบ่ได้ย่างไวนะ ประมาณสิบนาทีน่ะจ้ะ ถ้าย่าง อืม ถ้าขี่มอไซค์ไปน่ะสองนาทีเท่านั้นฮอด บ่ไกลจ้ะ มีเซเว่น มีร้านอาหาร มีหยังแถวนี้ หากินง่ายเลยอะ เอาละจ้ะพี่น้องจ้า เอาขอกินข้าวก่อน ไว้มาคุยกันใหม่จ้ะ